ข่าวดีเนเธอร์แลนด์ฉีดวัคซีนฟรีให้กับคนที่ อยู่เนเธอร์แลนด์อย่างน้อย1เดือนและอยู่จนฉีดครบโดสทุกคน นั่นก็หมายความว่าคนที่มีวีซ่าระยะสั้นเชงเก้นก็สามารถฉีดวัคซีนฟรีที่เนเธอร์แลนด์ได้นะครับ ก็ย้ำนะครับว่าการฉีดวัคซีนฟรีในยุโรปเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแต่อย่างใดเป็นเทรนด์ที่มีมาตั้งนานแล้ว ก็คือถ้าประเทศนั้นช่วงก่อนหน้านี้ ยังฉีดวัคซีนให้คือยังไม่ได้ฉีดวัคซีนให้คนนอกก็เพราะว่าเขายังฉีดให้คนในประเทศไม่มากพอตอนนี้วัคซีนเขาเยอะจนล้นเหลือฉะนั้นการมาฉีดให้กับคนนอกคนที่ไม่ได้มีถิ่นฐานที่นี่ที่ประเทศนั้นๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดฉะนั้นคนที่ ยัง พูดว่าผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ที่จะมาฉีดวัคซีนในต่างประเทศเนี่ยกรุณาอัปเดตนิดนึงนะครับโอเคอันนี้เป็นประกาศจากสถานทูตเนเธอร์แลนด์นะครับสถานทูตไทยที่เนเธอร์แลนด์พูดผิดเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับผู้พำนักชั่วคราวในเนเธอร์แลนด์สถานทูต ไทยประกาศเองเลยฉะนั้นชัวร์แน่นอน เพราะว่าสถานทูตไทยที่เนเธอร์แลนด์ได้รับแจ้งจากทางการเนเธอร์แลนด์ว่าเนเธอร์แลนด์จะฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับผู้ที่พำนักชั่วคราวในเนเธอร์แลนด์ชั่วคราวก็หมายถึงว่าก็ไปแล้วก็กลับในระยะเวลาไม่เกิน3เดือนก็ถือว่าชั่วคราวเหมือนกันฉะนั้นเชงเก้นได้แน่ๆแต่ว่าต้องอยู่นานพอสมควรก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ไปเยี่ยมเยียนเนี่ยได้แน่นอนก็คือมีคุณสมบัติแค่นี้1คือพำนักในเนเธอร์แลนด์มาแล้วอย่างน้อย1เดือน ก็ไม่รู้ว่ามาถึงก็โทรนัดได้เลยแล้วก็อยู่เกิน1เดือนก็ค่อยไปฉีดหรือว่าต้องรอเกิน1เดือนเราถึงจะนัดได้นะยังไงก็ สามารถโทรถามก่อนได้ 2จะพำนักในเนเธอร์แลนด์จนได้รับวัคซีนครบโดสขึ้นอยู่กับชนิดวัคซีน ก็ถ้าเราฉีดจอห์นสันก็โอเคจบใช่ไหมเดือนนิดอยู่1เดือนแล้วก็ไปฉีดก็จบแล้วแต่ถ้าเกิดเราฉีด ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาไฟเซอร์มันก็รอ3สัปดาห์ ฉีดเข็มแรกก็3สัปดาห์โมเดอร์นาก็4สัปดาห์ก็ต้องอยู่ประมาณ เกือบ2เดือน อายุ18ปีขึ้นไป แล้วก็ข้อที่4เนี่ยเป็นการฟันธงว่าไม่จำเป็นต้องเป็นประชากรก็ได้คือเป็นผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนถิ่นที่อยู่กับทางการเนเธอร์แลนด์ ฉะนั้นคนไปเที่ยวก็ได้นะแต่ต้องเที่ยวนานนะ ต้องอยู่เอาเป็นว่าตีซะว่า2เดือนละกัน แล้วก็ข้อ5มีหนังสือเดินทางที่ยังมีอายุอยู่อันนี้ไม่มีปัญหา ถ้าเกิดว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตาม5ข้อนี้แล้วอยู่ในเนเธอร์แลนด์อย่างน้อย1เดือนแล้วก็อยู่ในเนเธอร์แลนด์จนฉีดครบโดสขึ้นกับชนิดวัคซีนอายุ18ขึ้นไปไม่ได้มีถิ่นที่อยู่กับทางการแล้วก็หนังสือเดินทางยังไม่หมดอายุ ก็โทรได้ที่เบอร์ 08007070 เบอร์เนเธอร์แลนด์นะครับ 08007070 8โมงถึง2ทุ่มไม่เว้นวันหยุด หมายเหตุ <laughs> ฟังให้ดี ท่านอาจจะไม่ได้รับเอกสารหลักฐานการฉีดวัคซีน เอ๊ะ ยังไง อาจจะไม่ได้รับก็คืออาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ในนี้ยังมีลิงก์อยู่ด้วยนะ เอาเป็นว่าลิงก์ของสถานทูตเนี่ยเดี๋ยวออฟจะแปะเอาไว้ใต้วิดีโอแล้วกัน นะครับ ก็คือให้ผู้เชิญเขาโทรไปถามก่อนก็ได้ว่า ถ้ามาถึงเนเธอร์แลนด์วันนี้จะฉีดได้วันไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้ฉีดวัคซีนชนิดไหนก็ลองถามกันดูนะครับ ยืนยันว่าการฉีดวัคซีนฟรีในต่างประเทศไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแต่อย่างใด ฉะนั้นใครมาพูดอะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจ เพราะว่า ยุโรปเขาฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้ว มันเป็นสิ่งที่ควรกระทำ ก็คือถ้าวัคซีนของเราเหลือล้น แล้วถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยมันก็มีหมดอายุใช่ไหมมันไม่ได้อยู่กันหลายปีนะ อยู่แค่ไม่กี่เดือนนะ ไม่ถึงปีมันก็หมดอายุแล้ว หมดอายุจะทิ้งไปเฉยๆหรือยังไง ก็ต้องเอามาฉีดให้กับคนที่อยู่ในประเทศ ใช่ไหมไม่ว่าใครก็แพร่เชื้อได้เหมือนกัน ฉะนั้นไม่ใช่ว่าฉีดให้แต่ประชาชนแต่ฉีดไม่ฉีดให้คนนอก คนนอกก็สามารถแพร่เชื้อได้ ฉะนั้นก็ต้องฉีดให้คนนอกได้ด้วย แล้วก็วัคซีนก็เหลืออยู่แล้ว จะทิ้งไปก็เสียดายนะครับ โอเค ลองดูรายละเอียดที่ใต้วิดีโอนะครับ